สวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้บอกเออเว้ยที่เด็ก
<laughs> ค่ะ
ที่ อืม
มื้อนี้มาฮอดมาถึงได้ข่าวว่าภูมิอยู่นี่เป็นภูมิที่ว่า ภูมิดีว่าเท่าไปเนาะเป็นภูมิเข็ดภูมิขวงหรือว่าเพิ่นให้โชคให้หมานได้ข่าวว่าให้ที่แรกนี่โทรมาถามกัน
แม่น อืม
หรือว่าฮู้ข่าวนี่พี่น้องคะ
เออ
ห้องคุณพ่อเด้แต่พ่อมาพ่อหน้าแล้วบัดนี้ยังหนุ่มอยู่นะแถมเป็นหนุ่มโสดบัดนี้พี่น้อง
เออ
เปลี่ยนใจพี่น้องเอ้ยห้องคุณพี่ทันทีเลยบัดนี้เปลี่ยนไปตามสถานะเลยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าหนุ่มโสดนะคะพี่น้องกลางป่าหนุ่มโสดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เออแย่ใจเออ เออ อืม อืม อืม
วันนี้พาไปเยี่ยมไปชมนะคะภูมิตรงที่พี่เอ่อสถานที่เพิ่นอยู่นี่อยู่ตรงใดคะคุณพี่ค่ะ
อยู่หลังนี่ล่ะอยู่หลังอยู่หลังสวนไปนี่
โอ้ ยามคืนนี่นอนนี่คกคกแคกบ่ได้ยินเสียงได้ยินหยังบ่คะ
กับ มันอยู่พี่เนาะก็บ่ใครได้ไปพุ่นปานใดจังซี่นะ
แต่ว่าคันไปไปพุ่นนี่
อันไปพุ่นโอ้เป็นแต่นั่นอยู่ดิ
แม่นบ่ค่ะ
เออแต่ว่ามันมีประวัติอยู่ร้อยบกร้อยหยังตะกี้เราหมองนี่มีสิมาอยู่ดงนั้นแล้วก็อยู่นี่
โอ้ ค่ะ
ก่อนตั้งบ้านม่วงพุ่นนะ
โอ้
ห้องธาตุห้องธาตุนี่ก็ตะกอนอีกแต่ก่อนตั้งบ้านแล้วก็เลยโอ
ค่ะ อืม้
ว่าขึ้นซุมมาจ่ออหย่างจ่อหาของดีน่ะ
โอ้
ร้อยบกร้อยบากไปเลยที่แรกบ่เสียก็เลยโธ่มีเจ้ามีจอมมลีต้นเป็น
โอ้ให้ว่าเอิกเอิกเลือนเลยก็ว่าเข้าไปเนาะอันซุ่มซุ่มมาเอาของดีว่าเข้าไปเนาะ
เอิกเลินก็มีเออแท้ เออ ซุมออกมาเอาของดี
อืมแสดงว่าภูมินี่บ่ธรรมดาเนาะ
โอ้ว่าโอ้ซื้อได้ถือ ต้องเอาสองเที่ยไปถึงมั้งเด็กน้อยมาตายอยู่หั่นโอ้มาก็เลยเกี่ยวน่ะตายอยู่นี่
อืม
สองปีนี่แล้ว
ค่ะ
กอดกันตายเด็กน้อยไปเล่นน้ำอยู่มั้งหั่น
โอ้อยู่อยู่
ก็เลยมาบอกโอ้ไว้
โอ้โอ้เด็กน้อยน่ะ
เออสองกอดกันตายไว้มันเป็น
อืม
หนองสาธารณะอยู่หั่น
ค่ะให้ว่ามากอดตะกันตายอยู่หนองน้ำนี่คือว่าสิซอยกันบ่หรือจังไดคือตั้งมากอดกัน
เออ เออ จังว่านี่แหละที่ช่วยกันบ่เลยจังใดบ่ไปเรียน้
โอ ให้ว่า
นี่โอ้ยว่าจังได
กอดกันตายอยู่หนองน้ำเนาะ
เออน้องน้ำ
ขึ้นมาบอกเลข
เออมาบอกเลขโอ
ค่ะให้ว่าเขา
้เงินห้าสามเมื่อวันนั้นโทษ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 
โอ้ให้ว่าให้ว่าเขามานี่ติดๆเลยเนาะ
เออ เออเข้ามาโอ้หลายงวดอยู่
ค่ะโอ้
ก็ในใจแต่ว่าบ่ใครซื้อเลขกันผู้มาขายเลขโอ้บ่จักไว้โอ้จังไดบ่ถนัดเด้สนอก
โอ้ค่ะค่ะ
เออจังว่านี่ล่ะก็เลยสิเอาจังว่า
อืม
คืนนี้ผัดจังไดสนอก
กอดกันตายขึ้นมาบอกเลข
เออ มาบอกกันจังว่าหั่นล่ะเออโอ้ให้ให้มันนะสนอกเออข้าสิได้
หลายงวดติดเลยเนาะโอ้แสดงว่าบ่ธรรมดาเนาะ ค่ะ
ข้าสิมันให้ได้เมียใหม่ได้เถอะเว้ย
เอ
เออเนาะ
อบัดนี้สิพ่อเนื้อคู่กับบัดนี้ล่ะ <laughs> ไว้บัดนี้แอดสิพา
บวย เออพ่อเนี่ยโคตร เออเออ
ย่างเข้าไปเบิ่งบรรยากาศค่ะทีมงานเนาะค่ะทีมงานกำลังเดินทางมาแต่ว่าตอนนี้แอดสิเอาทาง
เออ
YouTube นี่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เออ
ค่ะไปไปเดินไปเบิ่งดูอันค่ะคุณพี่ขาเนาะค่ะบ่แม่นคุณพ่อแล้วเด้ตุอ่าเข่งเข่งสวัสดีจ้าเข่งเข่งค่ะทางนั้นเข่งเข่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดเป็นแฟน
เออไป เออ เออเออ อืม เออนั่นแหละ
อ่าเป็นคุณพี่แล้ว
เออ
อาจสิตูดใส่ตัวบัดนี้เฮาเนาะเออคันว่าบ่าวโสดเฮาบ่ได้ยากเด้เนาะ
เออ เออส่วนละเนาะ
ค่ะ <laughs>
โอ้ครับเลย
ค่ะขอให้บริการทีมงานเข่งๆนะคะพี่น้องเด้อค่ะ
โอ้ ครับ
ค่ะบ่าวโสดเพิ่นก็อยู่
เออเดียวละเออ
อ่า
ละ
อ่าอยู่ผู้เดียวว่าสันพี่น้องค่ะที่แรกห้องคุณพ่อเพราะว่าบ่าวโสดปุ๊บเปลี่ยนเป็นคุณพี่ทันทีได้อพี่น้องเด้อค่ะ
เออบุญวาสนา เออ เออ
เปลี่ยนไว้ป่านเกียร์เด้อค่ะพี่น้องแอดมินก็ได้
โอ้
<laughs> เนาะ
ละบ้านห้าง
อืมค่ะบ้านหนุ่มโสดบุกบ้านหนุ่มโสดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เออ เออ
เนื่องจาก อ่าผีเด็กน้อยเนาะค่ะกอดกันตายเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาบอกเลขเนาะค่ะ
อืม
ถือหลายงวดติดแล้วเนาะค่ะก็เลยได้ข่าวจากทีมงานเข่งๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็เลย สีนำหาตัวดีตัวเด็ดฝากตอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะโอ้ก็เป็นตะยูมิแต่ผลหมากลากไม้โอ้เนี่ยนี่แหละสิตูดใส่ไว้พี่น้อง
เออตัว
โอ
เดี๋ย้วแดง
ยจักหมัก
ตัวบักเลี้ยงจีบักงอกบักเงาเค้ก
เนาะ โอ ยสิเป็นสิขอเป็นเท่าดองแต่ป่านนี้เพิ่นละซ่อมเบิ่งนี่ตายตายตายพี่น้องมีแต่หมักไหม้บักไหลพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวหันไปเนี่ย
อ๋อ โอ้บรรยากาศดีคักเอองานนมโสดนะคะพี่น้องเด้อเพิ่นก็อยู่แบบสมถะอยู่แบบสบายสบายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้มีหอนน้องป่าโอ้ยเป็นตะตูดใส่อยู่เด้อพี่น้องเด้อพุ่นน้องป่ากะหลายค่ะ โอ้พ่อพี่น้องเยี่ยมชมเนาะค่ะมักลิ้นจีกำลังหลายพี่น้องค่ะดกคัก
บักเงาะก็มีด้วยแม่
อืม บ่น่านมาเงาะก็มีพี่น้อง โธ่เป็นแต่พี่น้องได้เนาะแข็งๆเนาะ โอ้ สิได้จองไว้กับบัดนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้มันหมากยังนี่
มีส้มโอ
ส้มโอมันท่านในไงพี่น้องมันท่านในไงจองไว้จองไว้
เออ
<laughs>
เอามันมื้อนี้มันมื้อใดนมสดก็ได้
เนาะเนาะโอ้ยหนุ่มโสดสิมานมื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ถึงเลขทำแม่จังว่ามัน
อ๋อ
มันบอก
ค่ะเด้อพี่น้องเด้อผีเด็กน้อย อ่า
อาจิมัน
กอดกันตายอยู่ในหนองน้ำนี่ค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยน้อง
นี่ละนี่ละ
ออกนาพุ่นก็ได้
น้องน้ำ
เออ
อืมเอา
เออ ตัวอะไรนี่เนาะ
โอ้เพิ่นยานแหล่เพิ่นไปใส่หมวกแล้วพี่น้องค่ะธรรมดาเนาะผู้บ่าวเนาะเอาเนาะ
โอ้เราเนาะ
น้องนี่บอกพ่อที่ไอ้
บ่น้องนั่น
น้องน้องอีน้องนั้นเนาะ
เออใส่ใส่ไป
ค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นขึ้นมาบอกเลข บทสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี่บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเว้าแล้วย่างไก่นี่
โอ้ในมันเนี่ย
ขนคิงลุกยาบยาบพี่น้องเอ้ย
มัน เราครับ
บ่ถือบัดนี้บ่รวยบัดนี้สิรวยบัดใดพี่น้องเอ้ย
ให้หอดเมียพร้อมเนี้ย
อือ ฮะ อืม
แม่น
ฮ้อนหรือบ่หมอก
โอ้
ทางเขาทางไหนน้องบ่ได้มาเบิ่งดุนละ
โอ้ ให้ว่าเพิ่นขึ้นไปนำไปบอกเลขฮอดทั้งเฮือนพุ่นบ่
โอ้ทางเฮือนแหละเนาะโอ
มันบ่ค่ะคุณพี่ค่ะ
้ยว่าซั่นดอก
อืม
มัน
อืม
ใจน้องๆโอ้คืออยู่หั่นละตายก็
โอ้
เดี๋ยวเราเป็น เออไปไปคุ้มให้กัน
โอ้
มันมีแต่โดนแล้วเนาะมันมีแต่มันเป็นวัตถุเลยบัตรนี่ก็จังได
ค่ะ
ก็เหลียเท่านี้ตะกี้มันก็วัดว่าหลายเขาเจ้าก็เฮ็ด ถนนหยัง
อืม คือว่าได้ของโบราณโบราณนำค่ะคุณพี่ค่ะ
มันเหลือเท่านี้ เออ
คือว่าได้เป็นพวกพระพวกหยังอยู่เรื่อยบ่พวก
อืมบ่
ของดีของหยังใต้ดินจังซี่ค่ะแม่นบ่
เออแต่เก่าไว้ท่านแต่เก่าอืม
ค่ะ อืม
แต่เก่า เป็นท่าน
โอ้ อันนี้บ่ค่ะเป็นดอนเป็นดอนตะปูบ่ค่ะอยู่นี่
เออเป็นดอนมันยังว่าก็เลยโอ้
อืม
ทางเขาใส่บ่บ่ได้มาโดดแล้วเด้มันจะเข้าสวนพุ่น
โอ้ค่ะ
เออ เดี๋ยว เออเพิ่นก็นำเนาะ
อืม
อืมบนนี้ติดบันบรณะ เห็นว่า
โอ้
เออก็เพื่อบ้านก็คือพระมาอยู่อยู่
ค่ะ
ใส่นี่ก็ บ่ได้มาเลย
อืม โอ้มีแบบ อิฐสมัยก่อนพุ่นตัวน่ะเนาะค่ะเนาะ
เออก่อนก่อนโอ้โดน
ค่ะโอ้ลูกหลานมานี่ก็ขออนุญาตบาดคำเด้
โดน นี่มันธรรมดา เออเนี่ย
อ บ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดเด้อมาขอโชคขอหมานฝากเอฟซีแฟนช่อง
อยู่ทางนั้นอยู่ เออขอโชคขอลาภนี่โอ้ยมัน
โอ
ขอมาเกิดเนาะ
้ ค่ะอืม
เออจังหวัดน่ะโอ้ยสุขมันปูเอ้ยขึ้นมาเถิดเออ
โอ้โอ้โอ้
เออ อืม
โอ้บ่ธรรมดาพี่น้องค่ะ
บ่ธรรมดาเลยก็นั่นอยู่
โอ้สาธุสาธุ
เออ เออ
ไปไปโอ้บ่ได้อันเดี๋ยวสิได้กลับขึ้นไปเอาธูปอยู่
เออสวดมาเออสวดไว้ก่อนอืม
เนาะเอาธูปมากล่าวมาบอกเพิ่น อืม
อืม
มาบ่รู้ว่าเป็นสถาน
เออนั่นแหละ
ที่นี่เนาะพี่น้องเนาะ
เออ อืม
อืม
ดอกไม้ไผ่แพงค่ะ
อืม
อืม
บ่อ๋อ เนาะพี่น้องเนาะสาธุสาธุ โอ้เป็นภูมิโบราณค่ะพี่น้องค่ะ
เออ
ภูมิโบราณเลยเด้อนี่พี่น้องเด้อบ่ธรรมดา
ประวัติจะได้บุเออ
อืม อืม วัด เป็นวัดเก่าบ่ค่ะพ่อเอ้ยคุณพี่สนอกลืมลืม
เออ
เนาะ
เห็นแม่น
มันบอกคุณพี่
อัน
เป็น
บ่ แบบว่าเขาเจ้ามาตั้งบ้าน
เป็นจังไดที่มา ที่มาที่ไป
เห็นธาตุเลยเห็นธาตุเลยก็เออเป็นธาตุ
โอ้เห็นธาตุเออตั้งแต่พร้อมบ้านพุ่นเนาะ
ก้อนบ้านพุ่นอีกอ่ะ
ก่อนบ้านโอ้
เออบ่วัดใบที่มาอยู่น้ำ อยู่น้ำโคกพุ่นอีกก็มีก็เลยอันนี้ก็สิเป็นวัดนั่นแหละตะกี้ขึ้นแม่นเนาะ
ค่ะ
เออต้องเป็นวัดธาตุไหนเนาะ
อืมค่ะเพราะมันเป็นพระธาตุเจดีย์นะตรงนี้นะเหมือนเหมือน
เราเขาเจ้าคนดีเด้เออ เออเออ
เหมือนเหมือนเจดีย์
เจดีย์เก่าค่ะ
แต่เราบ่มีผู้บ่นเนาะเบิ่งแต่ไม่อิหยังกะ
โอ้
ดิ
ค่ะ
โดนโดนดีดี
อืม
เนี่ย
จ้ะ
ค่ะ
โดน
อืม ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
โอ้ จังว่านี่ละโอ้ไปบอกดูบ่
อืม อ
สนืใจ
มไปให้ว่าให้ว่าเที่ยวไปบอก
เดินเออ
สงสัยบนเพิ่นสิถึงเวลาเปิดให้ เอฟ ซี แฟนช่องแล้วบ่เนาะคุณพี่เนาะ หาได้โชคได้มานำกัน
เออให้ได้โชคได้หมันน้ำกันตัวจังว่าหั่นละโอ้โห
ค่ะ อื มบ่ธรรมดาพี่น้องเลย
เออ อืม
เจดีย์เก่า
เออ
ธรรมดาพี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดา
อืม
เห็นแล้วก็ขนคิงลูกอ้าวพี่น้องเอ้ยเอาผู้ใด
เออ เออใจเลย
ส่องมาแล้วเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อส่องเนี่ยอาจจะเห็นตัวเลขแนวทางหรือว่าเพิ่นไปบอกคุณพี่แล้วเป็นตัวใดนี่กะ
เออ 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 เออ
อ่าแต่ที่แน่ๆนี่โอ้นี่เด้เทียนเทียนเพิ่นก็มีแต่โอ้แต่ว่าอันตรายได้จุดจังซี่บ่ได้เนาะ
เออ บ่บ่ได้แล้วเออต้องดับละเออจุดละดับเออ
เนาะมันป่านี่เด้อพี่น้องเออเฮาที่แน่ๆเฮากราบไหว้เอา
เออไอ้ไอ้จังนั้นน่ะ
เอานี่ละเนาะอัน
เออ บ่ได้คือเขาไหม
ดอกไม้หาคู่น้ำมือเฮานี่เนาะพ่อเอ่อคุณพี่เนาะ
จังว่าน่ะ เออจังหวะกัน
เพราะว่ามันสิจุดบ่ได้พี่น้องคะถ้าจุดธูปจุดเทียนนี่อันตรายแท้ๆเออมันนี่งวดนี้เพิ่นไปว่าจังไดแน่บัดนี้ถึง
เออ อันตรายอย่างเงี้ย จังว่านี่แหละ
เออ
จังว่า
เออ
โอ้วันนี้จังไดเนาะมือแรงบ่อืม
อืม
เอาละฝันในมือแรงเนาะ
เดี๋ยวค่ะจังใดก็สิบอกเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เออจังว่า